เรื่องราวเกี่ยวกับสิงโตหลายท่านเห็นคลิปที่มันก็ต้องบอกว่าอเนจอนาถถึงขนาดที่บอกว่าเลิกแชร์กันเถอะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากตอบสนองความก้าวร้าวในตัวเรา
ค่ะ
ที่จะเห็น สิงโตมัน แร่เนื้อเถือหนัง
อืม
ดึงกันไปดึงกันมา
ค่ะ รวมไปถึง
กับหนึ่งชีวิตที่จากไป
ใช่รวมไปถึงอยากให้เข้าใจหัวอกคนที่เป็นคนในครอบครัวที่ต้องมาดูภาพเหตุการณ์ลักษณะนี้นะคะ
นายเจียนเจ้าหน้าที่ระดับ supervisor หัวหน้างานรับผิดชอบโซนสัตว์ดุร้ายดูแลความปลอดภัยที่ซาฟารีเวิลด์มาหลายสิบปี อีก2 ปีจะเกษียณประวัติไม่มีด่างพร้อยไม่ได้ป่วยเป็นซึมเศร้าไม่มีสัญญาณจะฆ่าตัวตาย ลงไปจากรถของทางสวนสัตว์ลงไปยืนนิ่งอยู่ประมาณสัก
3 นาที
3 นาทีก่อนสิงโตที่ดูลาดเลาแล้วซุ่มอยู่ตรงนั้น จะกระโจนเข้าหาจากด้านหลังกอดรัดฟัดเหวี่ยง หลังจากนั้นก็เกิดการทำร้ายกันแล้วฝูงสิงโตก็มารุม คราวนี้คุณผู้ชมคนก็บอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วคนระดับ supervisor นั่นหมายความว่ามีประวัติในการดูแลสิงโตหรือสัตว์ป่าต่างๆที่อยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้มาร่วม30 ปีจะพลาดท่าเสียทีให้กับสิงโตเหล่านี้ที่ก็ไม่เคยมีประวัติทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือคนมนุษย์
ค่ะ
มาก่อนเดี๋ยวย้อนกลับไปดู คลิปที่เขาเคยทำก็ยังเห็นความน่ารักระหว่างเขากับสัตว์อยู่เลย
มาดูความน่ารักของสิงโต นี่เขา เราถึงมีเงินเดือน ครับจะปล่อยสิงโตออกโซนมาโชว์ ให้ลูกค้าได้เข้าชม ที่ปล่อยออกมาตอนเช้าก็จะมีอาการเป็นแบบนี้
เนี่ย ก็ยังให้ชมกันว่า
ค่ะ
สิงโตมันได้รับการดูแลอย่างไรปล่อยเข้าไปในโซนให้ลูกค้าเข้ามาถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยไปที่สวนสัตว์เนี่ยก็จะรู้ว่ามันจะมีโซนที่เราเรียกกันว่าเป็นสวนสัตว์เปิดนะเป็นซาฟารีเหมือนกับเวลาเราจะไปที่แอฟริกาแล้วก็ไปดูก็สามารถจะนำรถยนต์ส่วนตัวหรือรถของทางสวนสัตว์เองก็ดีที่จะมีนำชมเหมือนกัน
ค่ะ
เข้าไปผ่านประตูต่างๆถูกไหมคุณเหมือนฝันแล้วก็แล่นตามกันไปเป็นขบวนไปดูแต่ละโซนก็จะมีจัดแสดงสัตว์ต่างๆแล้วก็จะมีป้ายบอกว่าโซนนี้คือโซนของอะไรไปดูเลียงผาไปดูกวางไปดูยีราฟไปดูม้าลายไปดูสิงโต
ค่ะ
คราวนี้เรื่องมันเกิดขึ้นจากโซนสิงโตซึ่งก็เป็นสัตว์ดุร้าย หลังจากที่นายเจียน เปิดประตูรถซึ่งตอนนั้นไปตามลำพัง ข้อที่หนึ่งก็คือสวนสัตว์บอกถ้าจะไปไหนจะต้องไปกันเป็นคู่บัดดี้หมายถึงมีอย่างน้อย
2 คน
2 คน คำถามก็คือบัดดี้ที่จะต้องไปกับนายเจียนไปไหนก็รับคำตอบว่าบัดดี้คู่กันแยกตัวไปทำธุระ ซึ่งตามปกติตามกฎแล้วถ้าบัดดี้แยกไปทำธุระในรถมีอยู่แค่คนเดียวจะต้องไม่ไป เพราะขาดคนมีอะไรช่วยกันไม่ได้ไปคนเดียวไม่ไป แต่ครั้งนี้ไปคนเดียวเพราะบัดดี้ไปทำธุระ ไปถึงเสร็จปั๊บ ก็เปิดประตูรถลงไป แล้วก็ไปยืนอยู่เฉยๆ
ค่ะทั้งๆที่จริงๆกฎเหล็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเจ้าหน้าที่ห้ามลงจากรถโดยเด็ดขาด
หนึ่งในคนที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณหมอเขาไปอยู่ดีๆไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
คุณบอกว่าไปเที่ยว
จับพลัดจับผลูไปอยู่ถ้าจำกันได้พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ ซึ่งท่านก็เคยโด่งดังเรื่องกับคดีคุณแตงโมที่ผ่านมาถูกไหม
ค่ะ ที่ไปจำลองเหตุการณ์นะคะ
ก็อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วเห็นเหตุการณ์ เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์คุณหมออีกทีหนึ่ง ในประเด็นนี้นะครับ
ตอนนั้นเป็นเวลา 11:30 ยังไม่ได้น่าจะไม่ได้เป็นเวลาให้อาหารเนาะเพราะว่าก็จะมีรถคันหนึ่งมาจอด เป็นรถ ปิกอัพที่ไม่มีกรงแล้วเขาเปิดหน้าต่าง ซ้ายขวามี คนลงมาผู้ชายน่าจะวัยประมาณเกือบ60อ่ะคือหันหน้าเข้าหาประตูรถ แต่หันหลังให้สิงโต ไม่รู้ว่าเขายกหยิบของอะไรเปล่า แล้วก็มันก็จะมีสิงโตมาเดินมาตัวหนึ่งอ๋อแต่มันกอดด้านหลังเนาะ
ดูแล้วคุณหมอว่ามันผิดปกติไหม
ผิดปกติตั้งแต่ไปยืนแล้วล่ะตัวอื่นมันก็มองอยู่มันก็ค่อยมาแล้วก็มา ประมาณนั่นน่ะ 6-7 ตัว
เข้าใจใช่ไหมประเด็นแรกคือ
ค่ะ
ในเจียน ไม่ได้เป็นคนให้อาหาร แล้วไปทำไมแล้วเปิดประตูไปตามลำพังลงไปยืนหันหน้าเข้ารถหันหน้าเข้าประตูรถ
อืม
แล้วหันหลังให้กับสัตว์ ซึ่งคุณหมอก็ตั้งข้อสังเกตว่า ทำแบบนั้นเนี่ยทำทำไม มันแปลก
หรือบางคนตั้งข้อสังเกตแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นกรณีเรื่องของการเก็บของเนี่ยสมมติว่าถ้าของตกเราหยิบปุ๊บถ้าเราออกจากรถจริงๆนะคะหยิบปุ๊บเราต้องรีบกลับแล้วแต่เนี่ยมีลักษณะก็คือยืนหันหลังให้กับสิงโต ประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยคุณหมอบอกสัก3นาทีแล้วสิงโตตัวแรกเนี่ยถึงเข้าไปตะปบจากข้างหลัง
มีไปถึงไปสัมภาษณ์แม่โค้งแม่ค้ามั้ง
อืม
แล้วบอกว่าเหมือนกับมีนักท่องเที่ยวทำของตก
ค่ะ
ก็เลยไปเก็บให้ซึ่งก็ดูแปลกไปหมดไปตามหาอีกทีหาแม่ค้าไม่เจอแล้ว คนไหนบอก แล้วลูกค้าอะไรจะไปทำของตกตรงจุดนั้น
ค่ะ
รถเขายังไม่ให้ลดกระจกเลยเป็นเราจะลดกระจกไหมผ่านโซนสิงโตให้มันเลียเข้ามานิดนึงเหมือนยีราฟขนาดยีราฟยังน่ากลัวเลย สิงโตอ่ะเราจะไปเปิดกระจกทำไมแล้วจะของมันจะตกได้อย่างไร
ค่ะ แล้วจริงๆอ่ะถ้าเราดูถ้าเกิดว่าเคยไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีทางถนนให้เราขับไปตามเส้นทางนั่นเส้นทางนี้แต่จุดที่ทางคุณเจียนถูกสิงโตตะปบเนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปอยู่ใกล้ๆแถวๆพงไม้เลยต้นไม้เลยอ่ะ
คือมันของเจ้าหน้าที่อ่ะถ้าจะตกก็ต้องเจ้าหน้าที่เท่านั้นล่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
และคราวนี้ คนบอกว่าพอไปยืนนิ่งๆเหมือนกับให้มันมากอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ย แล้วพอตอนเกิดเหตุ ไม่ได้ยินเสียงร้องสักแอะเลย
อืม
มีแต่เสียงแตรรถของคนที่เห็นเหตุการณ์พยายามจะช่วยกันบีบแตรไล่แต่สิงโตมันไม่เดือดเนื้อร้อนใจใดๆนะ เหมือนกับยอมจำนนซีโรราบ จนคนก็คิดเลยเถิดไปว่าเอ๊ะเขาซึมเศร้าหรือเปล่าถึงขนาดคิดที่จะทำอัต
ค่ะ
วินิบาตกรรมหรือเปล่า
อยากจะฆ่าตัวตายไหม
เรื่องนี้ ไปเจอทางภรรยาเมื่อวานนี้ภรรยาตามไป เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานกว่าจะไปยอม ดูศพดูร่างของทางคุณเจียนนะเพราะว่าสภาพก็ค่อนข้างพอสมควร ก็ไปถามเขาเพราะก็ต้องบอกว่าคู่นี้เขาก็เพิ่งคบกันพอมาสักระยะหนึ่ง เขาบอก ผัวเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะซึมเศร้าไม่มีทานยารักษาอาการไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้ได้เลยว่า สามีจะฆ่าตัวตายเพราะ ยังวาดอนาคตร่วมกันเลยบอกอีก2 ปีนะเมื่อ2 วันก่อนคุยกันว่าอีก2 ปีจะเกษียณเนี่ยสามีบอกเดี๋ยวจะไปซื้อที่สักไร่หนึ่งอยู่ต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกัน2 คนช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วทำอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกไร่ไถนากัน
ค่ะ
ยังวาดกันขนาดนี้เลยคนจะฆ่าตัวตายคงไม่วาดฝันอนาคตถึงขนาดนี้มั้ง
อืม
ฟังเสียงหน่อย
สู้เพื่องานอยู่เพื่อ แกเป็นหัวหน้าครอบครัว คนเดียว ถ้าแกเป็นอะไรไปคือครอบครัวเดินไม่ได้เลย บอกให้เขาตั้งใจทำงานทุกวัน เพื่อครอบครัว แกก็รู้รับรู้แก เป็นคน น่ารักมาก แล้วไม่เคยว่าเรื่องครอบครัวในห่วงมาก
มาดูมุมมองนักท่องเที่ยวกันบ้าง ส่งคุณสราวุธมีมูซอน้องยาไปคุยกับนักท่องเที่ยว เพราะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
เราก็มักจะกลัวว่านักท่องเที่ยวเขาจะหวาดกลัวหรือเปล่า
อืม
หรือเขาจะมองว่าการไปเที่ยวซาฟารีหรือสวนสัตว์เปิดมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือเปล่า เขาบอกว่า มันน่าจะเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลมากกว่า การมาเที่ยวสวนสัตว์เจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายกฎระเบียบชัดเจนแล้วว่า ถ้าเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นโซนแสดงสัตว์โดยเฉพาะที่เป็นซาฟารีคือสวนสัตว์เปิดเนี่ย ห้ามลงจากรถห้ามเปิดกระจกรถห้ามยื่นไม้ยื่นมือห้ามให้อาหารสัตว์เด็ดขาดนะครับ
40 ปีกับ1ครั้งเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็น human error มากกว่า มีระเบียบคิดดีแล้วว่ามันจะ save เราแหละครับถ้าเราอยู่ บน policy เขาคงไม่มีปัญหาครับ
เนี่ย ดังนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์เขาก็ออกแถลงการออกมาแล้วนะครับบอกว่าเขาเปิดมา40 ปีเนี่ยไม่เคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเลยแล้วไม่ต้องห่วงเขาไม่ทอดทิ้ง ครอบครัวของทางผู้ตายเดี๋ยวเขารับผิดชอบให้ดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะกลับไปทบทวนมาตรการเพราะสรุปสุดท้ายท้ายสุดเมื่อวานนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกให้ปิดโซนให้บริการแสดงไอสัตว์ดุร้ายเนี่ยก่อนแล้วให้ทำเป็นมาตรการทำเป็นแผนว่าจะเสริมยังไงผิดพลาดตรงไหนส่งกลับไปภายใน2วันนี้และเดี๋ยวจะพิจารณาดูว่าจะกลับมาเปิดได้หรือไม่อย่างไรต่อไป
ค่ะ
เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิม เข้าใจว่านักท่องเที่ยวไปทุกท่านก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบอยู่แล้วล่ะเพราะว่า สุดท้ายมันก็เพื่อความปลอดภัยของเราแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่อย่างที่ในเช้านี้ที่หมอชิดก็เรียนไปว่า
ค่ะ
มันพอดีตรงจุดนั้นน่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิดเราก็เลยไม่ได้เห็นทั้งหมดสิ่งที่เราได้เห็นก็คือกล้องของนักท่องเที่ยวที่ถ่ายมาจากรถของตัวเองบางจุดบางมุมมันก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดเพราะใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใครเห็นตอนไปก็ต้องคิดว่ามันเป็นโชว์ให้อาหารสัตว์เหมือนเวลาเราไปซาฟารีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยมากรถที่จะไปให้อาหารสัตว์แบบนั้นมันจะเป็นรถมีกรง ใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเขาก็โยนออกไป ให้ได้กินกันคนที่ไปดูก็โอ้ว้าวว้าวอย่างเงี้ย คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็เป็นปริศนาเพราะคนที่ทำก็ เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยเข้าใจว่าเป็นเสาหลักเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อาจจะต้องเป็นหนึ่งในมาตรการที่มาทบทวนกันว่าทำยังไงมันจะไม่ให้เกิดเหตุสลดใจแบบนี้ขึ้นอีกในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานนะคะว่าเหตุการณ์นี้คาดว่าสิงโตไม่ได้ตั้งใจจะขย้ำเพื่อกินร่างของผู้เสียชีวิตแต่ต้องการจะเข้ามาเล่นด้วยเท่านั้นเนื่องจากพฤติกรรมของสิงโตกลุ่มนี้เป็นสิงโตหนุ่มที่ยังอายุน้อยลักษณะนิสัยคือขี้เล่นการตรวจพิสูจน์ร่างของผู้เสียชีวิตว่าอวัยวะทุกส่วนยังอยู่ครบมีเพียงร่องรอยของการถูกกัดแล้วก็ร่องรอยของกรงเล็บที่มีการข่วนเป็นแผลลึกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวรอชันสูตรในเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงการตรวจสอบหลังจากนั้นทางตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้เจอจดหมายลาตายของผู้ตายเพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นความตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายหรือไม่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ